ข่าวดีเงินเข้าแล้ว เราชนะคนละ สองพัน บาท คนที่ยังยืนยันตัวตนไม่ผ่าน เงินก็เข้า เงินคุณเข้าหรือยัง เช็คด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็นวันแรกนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะ ได้ทำการโอนเงินของโครงการเราชนะให้คนละ สองพัน บาทนะคะสำหรับกลุ่มที่สองและกลุ่มที่สามนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะ ก็แจ้งข่าวเข้ามาแล้วนะคะว่าได้รับเงิน สองพัน แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลักฐานกันนะคะว่าแต่ละคนได้รับเงิน สองพัน แล้วนะคะ ซึ่งบางคนนะคะก็ยังยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าก็ได้รับเงิน สองพัน เข้าในแอปเป๋าตังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลักฐานพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่นะคะก็คือหลักฐานนะคะที่ทางพ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้แจ้งข่าวเข้ามานะคะว่าในวันนี้นะคะวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ได้รับเงิน สองพัน เข้าในแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปเช็คในแอปเป๋าตังดูนะคะ ว่ามีเงิน สองพัน บาทเข้าในแอปของเราหรือเปล่านะคะ บางทีก็อาจจะเป็นที่ระบบล่มด้วยนะคะ ถ้าระบบล่มนะคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใหม่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นางกุลยาตันติเตมิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือว่าสสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยนะคะว่า ทางกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้ประชาชนกลุ่มผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้กดรับสิทธิ์ พร้อมกับโอนเงินงวดแรกจำนวน สองพัน บาท ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะซึ่งปัจจุบันใน สอง กลุ่มดังกล่าวก็มีผู้ผ่านการคัดกรองเข้าร่วมโครงการแล้วทั้งสิ้น สิบหกจุดสาม ล้านคนนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังและเราเที่ยวด้วยกันจำนวน แปดจุดสี่ ล้านคน และกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม จำนวน เจ็ดจุดเก้า ล้านคนนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์ มีผู้กดยืนยันตัวตนและกดรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งก็จะได้รับเงินแน่นอนแล้วจำนวน สิบจุดสอง ล้านคน แบ่งเป็นกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน หกจุดหก ล้านคน และกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม อีก สามจุดหก ล้านคน คิดเป็นวงเงินงบประมาณรวมกว่า สองหมื่น ล้านบาทนะคะแต่ถ้าหลังจากนี้นะคะ หากมีผู้ผ่านสิทธิ์ และก็มีการยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์เพิ่มเติมในแอปเป๋าตัง ทางกระทรวงการคลังก็พร้อมที่จะโอนวงเงินเราชนะให้ทันทีภายในวันเดียวกันนะคะ นั่นก็คือวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก็หลังจากนั้นนะคะ ก็จะโอนให้ต่อเนื่องทุกวันพฤหัสบดี งวดละ หนึ่งพัน บาท จนครบ เจ็ดพัน บาทนะคะนี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ วันนี้นะคะวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ได้รับเงินจำนวน สองพัน บาทของโครงการเราชนะเรียบร้อยแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมไปเช็คดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ